ค่ะสวัสดีพี่น้องปองไปเด้อค่ะเด้อ
โอมสิทธิ์โอมทงสิทธิ์บไดทรงอาจสิทธิ์บไดประมาทผู้ เห็นหอยคู่สิทธิ์กลมกับผู้อาบไตสิทธิ์บไดอาบเหนือ สิทธิ์นำพอกอนำคู่ สาธุ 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 ฝูงข้าทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาลูกข้าเทพดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยายมราชพระเศรษฐปะพระมหาประธานเจ้าทั้งหลาย ทั้งสิบแปดพระคัมภีร์พระสังคีนีพระลีพังคะจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้มีใจใสศรัทธา มีมาลายังดอกไม้หอมห้วยเฮามาบูชา แห่งพระธรรมเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ขอให้พระองค์อยู่ในโปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอพึ่งคุณพระพุทธ ขอพึ่งคุณพระธรรมขอพึ่งคุณครูบาอาจารย์ ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าสาธุ สาธุ สา ธุ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเท วิมาเน เยเปรัตเท จะคาเมตรุวนคหเนเคหะ วัตุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยขะคันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวลวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโรอายัมพทันตา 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 พวงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระธรรม ขอให้พระธรรมจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ปวงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีตาไฟ ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนาลัย ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนารอดจงได้เสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ปวงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าติเยมัตตนัง พุทธตึงตังธรรมะตึงตังสังฆะตึงตัง ขออัญเชิญพระหันตาเจ้าทั้งสิบแปดพระองค์ตาเจ้าจงได้โปรดเสด็จลงมา ขอทรงแจ้งสรยาน ในขอบฟ้าและแดนดิน อุอะระหังพุทธานิมนต์ธรรมานิมนต์สังฆนิมนต์ นิมนต์นิมนต์นิมนต์พุทโธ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  โธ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  โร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  โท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 โซโซลาเดียบตาเดียข้าเขาเรียวเสียเจก็ปรโยสาจะเขาหารยาเจก็เรียวสาจะอวตาเดียโบรีเจก็เรียวสาเจหตังปรโยตาเจอาเตเตก็กัมปุรยังคังคาสาชิโชโตตีไอยังกาปุรีเจก็ตาตีเดียังปังคารโยตายังกังปรโยเสเจตาเจก็เรโยตาสีสังกรโยโตตาคาปรโยเสเจโกเตตียังกังกเตเจก็เรยปรยตาตาสังคารยตาสังเกเรยโกเต เฟเตเรยังปองเรยเตรยังกวหาสาชิโอโตตีนันยาเจโกตาปเรยโคคาคปรโยโตสิยะคาคาเยเสเชโอโตเต เคคารโยสาชิชาคากังกะรโยเตเทเนเนยังกังโคเรโยโสชิยดาเจตรโยเสชิดยังกังคารโยโสชิยกตา เจโกรโยหาสาชิดยังกังโครยโตเชเชคาคาเชเชโกโกโกเตเตชิชุโลโคคารโยคาสาชิชุนนี่นงโคตจิจะเลยโอเคคโดเย เกกรโยโตทันเดียนยังปังกรโยโสเชชโกโตจินเดียเกกรโยโตชิเย เกกรโยโตทันเดียนยังปังกรโยโสเชเชโรยังปังโคคาสาชิโยเยเกกกปรโยโสเชเนนังกังปังคาสาชิโชโกโกเต เจโสกรยันเตเจรเยกุขคาสา โอ้ยจะกี่ไปอยู่ใส่มีแต่ขวดแต่ไรหนี ง่ายไปใส่ก็อยู่ยากอยู่ซ่า โอ้ยนอนอนอ มันเป็นจังไดวะ อยู่ยากอยู่ซ่าไปใส่กับน้ำขวดน้ำตกน้ำแง่น้ำเบียดน้ำบัง จักสิไปอยู่ใส่บาทนี่
บ่มีหม้องอยู่บ่
เกตาประโยสาเชกตาเชชะกะกะกะเรโยโสเชะกตาชิชะทันเดชนันเดจกาโตทันเดชยกาโอ้ยจะเข้าไปอยู่หุ่นจักสิให้ไปอยู่น้ำบ่เนาะบัดนี้เนาะ จักไปอยู่หมองสงบเสงี่ยมอยู่ในพุ่นแล้วเฮ็ดจังไดเนาะสิได้ไปอยู่บ่เนาะบัด หึ จักสิได้อยู่ไปอยู่น้ำบ่เนาะ
เออคันอยากไปอยู่นำก็ต้องให้โชคให้ลาภตั่ว
เนาะ อยากหนีไปอยู่พุ่นสะดอกมองสีสงบเสงี่ยมมองสีอยู่สงบสุขสบาย
เออ
อันนี้แหละโอ้ยใหญ่หน้าใหญ่หลังเขาละขวดหันขูดนี่อยู่
ก็สิ
หวากขวกอยู่จักสิอยู่ใจ
ค่ะ
โอ้ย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 อยู่
อืม อืม
ไป
ยากอยู่ยาก
เอา
ค่ะอยากไป
อยู่ยากอยู่ซ่า
ค่ะอยากไปอยู่นำทางสงบสงบสวดมนต์พุ่นบ่ปู่
โอ้ยกระพุ่นแล้วเนาะโอ้ยมาอยู่จังสี่วะนี่จะฉุไม่เฮ็ดบาปดูหลายไม่เที่ยวตะกวนคนขาคนอยู่นี่บ่ไหวดอก
บอกสั้น ค่ะสั้น ค่ะ
อืม
สั้นก็ให้
ไปอยู่หมองสงบเสงี่ยมเพิ่นสิลาบบ่เนาะสิมีผู้ลาบบ่เนาะหือ
เอา ลาบรับคือเก่าหั่นล่ะตั้งแต่ว่าต้องให้ตัวดีเด้
รับ
เอ
ต้องมี
สิได้
ตาปะเรสิริดะดังปังควาสิสิวะตาบะชะเชวะตาเชโยกโตติเชกะปอชะยะนิเรกะคาสิโยตงจิสิยาจิสิโอตติเชตุนตนตนเจชะวะตังคูหาสะจิโชโกโตติชะกะโปเตเจกกะหาปะโรยสิตกะปะระยังกะคาสะจิโชโตโจจะชะโกกังปะระยะกะจิสิโอโตจิจังเดยะกะควะคะปะจิชะกะโตติสิจูจูนองโดยังปุกกะสะจิโชโตเตว้ายสิให้ดังก็ได้ตัว
แนวแลกแนวเปลี่ยนเด้ อืม
โอ้
สมา
เอาอยาก
เอารถ
สิยาก
ได้พุ่นละดังๆว่าเอา
หึ
สาธุค่ะ
สิให้ไปอยู่บ่
ให้
ค่ะ
หึสิให้ไปอยู่หันบ่
อยู่ให้อยู่แต่ว่ามา
คันอยู่หันนี่บัดมาเล่นกันเลยนะเสียวเอาดังปานใดเดียวนี่
อืม
เสียวดังปานใดเดียวนี่
บ่สิได้
เอา
ค่ะ
หึ
ดังคักๆพุ่นละ
ค่ะข้าน้อย
เสียว
อืม
ให้
ดังปานใดเดียวนี่
อืม
ค่ะเอาให้มันเข้าสามโต
หึ
เอา
ท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อปูเด้อสิได้ไปซอย
หึ หึเสียวดังปานใดเดียวนี่เสียวดังปานใดเดียวนี่
สิได้ไปซอย
หึ
เอาให้
ปูนาค
อาโป
ดังโป้งโป้ง
เด้อสร้างวัดโอ้สร้างลานถ้ำค่ะ
สีเสดยังปังคาสิสิโชโกตตีอาจีโคฮาสิโยวาตาคือจีชูโลโลยังปังโคคาตาจีอะไรยโกคาเสนี่อาปาตีจีชูโลโลยังปังโคคาสิโชนนี่ดังโคคาตายจีชูโลยังปังโคคาสิสิโชจูคาสิซาเฮ็ด ขาไหลก็เลยสิบาปตายบ่ไหวนะ
อืม
บาปตัวปู่
ขาไหลก็เลยสิบาปตาย
บาปที่ปู่เฮ็ดบุญตัว
โอ้ ยไปอยู่ใส่ก็อยู่ยากอยู่ซ่าไปอยู่โซนใดก็ยากก็ซ่า
เอา
โอ้ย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 
เอาบาดนี้ก็สิให้ไปอยู่พุ่นละแต่ว่าหั้งต้องมีแลกแนวแลกเปลี่ยนเด้
โอ้ยเนาะ
อืม เอา
ยัง
ให้สามตัว
มาสามเอา
สิให้มีแนวแลกเปลี่ยนอีกว่าสันเถาะ
สามตัวตรงๆเด้อเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัล
อา
สิได้ไป
ที่หนึ่ง
ปริยาสาเจกาโตเทนยังพังคาคาสสิโยตาเยวตังคาปริยาโตเทนยังกังกเตเตกาปริโยโทเสเนยังคาคาปาสิยะโกโตชิอาจิงโกโกจิยะโกโกจิจิ จิกาปริโยโทเทนเนปังคาคาสสิโกโตเทนยังปังคาคารโยเสยตังคาคารยเตสิเนเนเจการยโตเสนยกาเตสิรุยนปริยโรยังสิให้อยู่หวะสิให้อยู่หวะขี้อยู่นี่คือบ่เอา หึ หึขี้อยู่หั่นนี่คือบ่เอา
อืม
บ่เอาก็สร้างเด้อ
กี่ขั้นไหนละบาดนี้ขั้น
ขั้นไหนล่ะคะน้อย
อุ้ยขี้อยู่หั่นบ่เอาก็สร้างเด้อ
ขั้นของสวัยหน่อยลอยล่ม
กี้แปดเซา กี้แปดเซา กี้แปดเซา
สี่แปดสี่
สี่แปดเก้า
เก้าแปดสี่
กี้แปดเซา
เก้าแปดสี่
โอ
นั่น้ โอ้ย
โอ้ขั้นสี่อยู่หันตี
ยังสิให้บอกยากบอกซ่า กี้แปดเซาก็ยังวะ
อืม
โอ้จีแปดเศร้าตี
กี้แปดเซา
อืม
โอ้เก้าแปดสี่
อืม
จักแล้วมองหัน
อืม
จักเลยอืม
กี้แปดเซาก็ยังวะ
โอ้จีแปดเศร้าเอาเอา
อืม
กี้แปดเซา
เออกะสีหูแล้วเนาะบาดเนาะจีแปดเศร้า อืม
สิให้เขาไปอยู่น้ำบ่
เก้าแปดสี่เนาะ
ขั้นให้เขาไปอยู่น้ำสิเอาซ้ำใดหวาสิเอาซ้ำใดหวา
อ่ะ เออ กะสิให้ไปอยู่อยากได้อยากอยู่หม่องไหนก็ให้ไปเลือกเอาให้อืม
ก็ให้ไปเฮ็ดมองมีมองเป็นตามีบุญมีบารมีไปเรื่อยนี่แหมอย่าไม่อยู่จังซี่ไม่เที่ยวแต่ขาคนกวนคนอยู่นี่ก็โอ
โอ้เออ อื้
ยหนหวย
ม อืม
มันหนหวยหลายอยากหนีแล้วล่ะ
เนี่ย เอาบัดนี้จะได้ไปทำบุญเนาะอ่าคันมันออกเด้ค่อยสิคันได้ตัวนี้เด้ค่อยสิให้ไปอยู่คันบ่ออก
นาย แมน กะพูดแล้วเนาะ
เออคันบ่
คันบ่ออกตัวนี้ก็สิได้อยู่น้ำนี่ตัวสากล
เออ
ค่ะ
นะ
เออเอาบัดนี้อันนี้ก็ได้เว้ากันตกลงกันเนาะ
ก็สิอยู่น้ำนี่สากล อย่าลืมนะกี้แปดเซากี้แปดเซา
อ่ะ อืม สี่แปดเซาอืมสี่
เออ
ว่าคือเว้าดิ
แปดเซา
นะ
ใจบุเนี่ยปู่
กี้แปดเซา
อืมอืม
นะ
คือบ่บอกตู่ถงโลด
นะ
เออ
ปู่
เออ
เอากี้แปดเซา
อืม
กี้แปดเซา
อืม โอ้
แต่ว่า บ้า ขั้นให้ได้แล้วก็ให้ได้ไป คันนั่นก็ให้ไปอยู่น้ำเถาไร่นี่เด้อเด้อเด้อ
ค่ะสิก็สิได้ขออนุญาต
โอ้ยไปอยู่สิไปอยู่น้ำเถาไร่สิพาเถาไร่ดังนี่
ปู่เฮาเด้อค่ะเด้อคันมันเข้า ค่ะ
เออ
เถาไร่สิไปอยู่น้ำบ่เนาะเนาะ
ว่าสิบ่นั่นจะได้สิเว้ากับมันปู่ให้เออบ่
สิ
สิไป
บอก
ยากเลย
อยู่น้ำเถาไร่
อืมเออ
ค่ะสิขออนุญาตให้ละแม่ปู่สิไปขออนุญาต
อืม ขออนุญาตให้เด้อแต่ว่า
สิไปอยู่น้ำเถาไร่
ปู่นะนาคให้
เออแต่ว่าให้
แต่ว่าสิให้ฮึกจังๆนี่
ค่ะ ค่ะ
เออ
สิฮึกจังๆ
คันเข้า ค่ะคัน
เออเอา
ให้ฮึกจังๆแล้วสิไปอยู่น้ำเถาไร่
เข้าสามตัว
เออ
นะ
ค่ะ
เออ
สิไปขออายุบ่องบุญบ่องสิมีบุญญาบารมีหลาย
โอ้สิได้ไปสร้างบุญ
ค่ะ
นะ
บารมีนำกันเนาะ
กะพ่อได้ไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่สร้างหันสร้างนี่ไป
อืม อืม อืม
สาธุปู่ให้เขาสามตัวแล้วเด้อราง
อุ้ย ก็จะไม่ให้เฮ็ดแต่บาปหลายนะ
ค่ะ
อืมเอา
อย่ามาให้เฮ็ดแต่บาปหลายกี้แปดเสา
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนี่ปู่ให้เขาโลด
อืมกี่แปดเศร้า
กี้แปดเสานะกี้แปดเสา
อืมแท้แท้แม่นบ่เออเอา
หากี้แปดเสาคันเขากี้แปดเสาขอไปอยู่น้ำเถาไร่เด้อ
อืม
ค่ะ
ได้ได้เออเอาเอา
ให้ไปอยู่ในสถานที่นั่น
เอาตกลงตกลง
ฮะ นะ
ปู่นี่อยาก
ตกลง
เอโตปริโยสวดีราปาริยสีนวะโกกาตาดีอาเสลยวตาริยาปาเกโตตามปะกะเรเสจิเรียปะโกเตกาปริโยโชเจไดยากากปริยโตตาแกโกตรยโปรยตากากสิระยะโกโต แต่ว่าขั้นคือฮอดสามงวดไปแล้วนี่หัวเป็นบ้าหุ่นใหญ่ใส่บึกยืนอยู่คือหมูคือกันเลยเว้ย
โอ้
อืมเอาสิ
ค่ะ
มา
เฮ็ดให้เออสิเฮ็ดให้สิเฮ็ด
สาธุสาธุปู่คัน
หุ่นใหญ่ใส่บึกดำปึ๊ด
แต่ว่าต้องได้ตามว่าเด้
ได้ตามว่าเอา
เอาเอาตกลง
สามงวดนี่ขอ
เอา
เออสามงวดเนาะปู่เนาะ
ตกลง อืม
สามงวดค่อย
สามงวด
เออ
เฮ็ดให้
เออ
ค่ะข้าน้อยสิ
นะ
คือสิ
ไปขอ
เออสาม
คือสิให้สอง
อนุญาต
งวดเออ
ตัวหนึ่งปู่
ให้สองตัวจังไดกี่แปดเสา
อืม
กี่แปดเสา
ครบแล้วครบแล้ว
อืม ครบแล้วขอแค่สามตัวเฮาก็เอาสามตัว
กี่แปดเสาขอสามตัวให้สามตัว
เออ
ค่ะ
สามเทื่อนี่ถ้าถือสามเทื่อซ้อนซ้อน
อืม เออ
ค่ะ
ขอสะทะขอยืนสง่าท่าเผยดำปึ๊ดไงคือ
อ๋อ
เอา
โอ
กันเลยเว้ย้
เอาตกลง
ค่ะค่ะ
เอาตกลง
ฮะเว้ากับเท่าไล่ไว้เด้อ
อืม
ค่ะแล้วลูกสิไปขออนุญาตปู่ขั้นเขาฮอดสามตัวนี่สาม
เว้ากับเท่าไล่ไว้เด้อเดี๋ยวสิพาเฮ็ดพระสร้างเอง
อืม โอ
ค่ะส
สิ้หาว่า
เอา
าธุ
บ่
ตกลง
นั่นเด้
อ่าตกลงตกลง
หือ หาขอสามตัวให้สามตัว
อืมอืม
นะ
อ่าตกลงแล้วบัดนี้เอาตกลงแล้วอืม
หา นะ หาถือแค่แท้แล้วเราลดไป
อืมอืม
อืม
นะกี่แปดเศร้านี่คันบ่ถือนี่อย่าเว้ากันอย่ามาหา
อืม โอ้
นะ
เอา
สาธุ
แต่ว่าสิให้ไปอยู่สามงวดนี่บ่ให้ยืนสง่าผ้าเผยดำปึ๊ด
ให้สามงวดติดติดเล่นบ่
แล้ว
เบิ่งนี่บ่โท
เอาเอาเอาได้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 
เอา นะได้นะ
รับปาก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 อ่ะรับปาก
นะ เว้ากับเฒ่าไร่นะแต่ว่าเฒ่าไร่ลังเทื่อกับโถ
อืม อืม
เว้าบ่เข้าไผออกไผเด้อหั่น
แมนแมนแมนอืม
ค่ะ
แต่ว่าคันใจดีก็เบิดเมืองอยู่หั่นเด้
เออแมนแม้น
โอ สา
เว้ย
อืม
ใจพระก็อยู่หั่น
อืม อืม
เว้ยเพชรฆาตก็อยู่หั่นเด้
เออเออเออ
พุทโธ
สาธุ
อืม
คันดีก็เบิดเมือง
อืม
เด้อ
ค่ะ
เอา
ตกลง
นักบุญผู้ยิ่งใหญ่
เออ
ค่ะ
นะ
เอาตกลง
สาธุปู่
นะ
ตกลง
เอา
เอา
ต้องได้ดิต้องได้ดิ
บาดนี่ ต้องได้ เอารับปาก
คันบ่ได้
เอา
รับปาก
คันบ่ได้บ่ไป
อืม
จ้าสาธุ
คันบ่ได้บ่ไป
เออ
ค่ะเอา
เอา
รับ
ให้มันได้เด้อปู่
เอามีเท่านั้นล่ะ
รับปาก
เด้อค่ะ
ขอสามตัวให้สามตัว
อ่าอ่าเอา
ค่ะสาม
นะอย่า
ตกลง
งวดเนาะ
ลืม
อืม
ปู่เนาะ
นะสิให้
อืม
สิได้
สามงวดแล้วขอยืนสง่าภาเผยเบิ่งงามๆนี่
เอาโอ้
ส
นะ
เอาตกลง
าธุ
นะ
ตกลง
ค่ะสา
เอโตปรโยสาริยากะเกเสยกตองปรโยสายังกตาเรเสรยวาสาสิยาโกตสิจิดารายังโกโตจิจิดาราโจเจ้าเลยโยโตเตนี่ยังวังโกจิเจดารา
ตกลง
เบิ่งถวายซูมไปบ่
อุ้ยจะได้ไปอยู่น้ำเท่าไรเฮ้อคักละเว้ยบาทนี่จะได้อยู่มองดีเอาเอา
ส้มถึง ซื้อไปใหญ่ ค่ะ
จี้แปดเศร้าได้ไปอยู่แท้แน่นอนสามงวดค่อยสิไปนะ
อืม
จ้ะสาธุค่ะ
เอามีเท่านั้นล่ะเด้อเอาเอาเอา
เอา
จ้ะ
คันบ่เอาก็บ่ได้
จ้ะ
นะเอาเอาเอา
เอาได้เอาเอาเอา
บุ้ย มันสิมีหมองจอดบ่ล่ะรถหั่น
เอา โอ
ส
้
เฮ้ยมั
มี
าธุ
นคือเป็น
บ่ยากดอก
สาธุ
ตาสร้างแท้ละคนน่ะ
เดี๋ยวสิว่า
อืม
สิหาว่า วุ้ยสิหาว่าดำ ดำก็ดำแต่โตดอก
อันเดี๋ยวให้ถามแน่ว่าปูนมานี่เป็นปูหยังก่อเหรอ
จ้ะ เป็น
อ้าวก็ยังว่าเอาคนบ่ขาวน่ะคนดำ
โอ้ปูดำติโอ
ผู้ดำโอ้ผู้ดำ
เฮ้ยคน้บ่ขาว
ปูดำปูดำโอ้สาธ
เฮ้ยถึงดำก็ใจดีนะสิบอกให้แต่ว่าคันโหดก็คือกันล่ะกับเพิ่นไล่เนาะก็
ุสาธุอืม เออ
อืม
เท่าไล่คือกัน
อืม
นะ เอาได้เท่านั้นเด้อ
อืม
จ้ะ
นะขอสามตัวให้สามตัวนะขอสามงวดสิให้สามงวด
เอาเอา
จ้ะสาธุ
เด้อถึกสามงวดแล้วแล้วเฮ็ดให้เนี่ยนะยืนอย่างเสง่าพาเผยดำปืดเบิ่งนี่
เอาได้เลยเอาอืม
มาที่ไปใช้เดียวนี่มาลองเบิ่งคันว่าบ่เชื่อนะ
เออ จ้ะส
อืม
จี้แปดเศร้าจี้
า
อืม
แปดเศร้าเอา
อ่า
เตโตปรโยสาริยากาคาฟาสีระโรวังโปคาสิยากาเตโตระยะปุระโยโสเสนเดียกากะไตไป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 
โอ้
จ้ะสา
ไปสิไป
อืมไป
ธุปู่สา
บำเพ็ญเพียรภาวนาสิเศร้าแล้วสิเศร้าแล้วเศร้าอยากบ่อยากขาคนแล้ว
เอาโอ้
จ้ะ
ไปไปเออ
นะ
สาธุปู่
โอ้
เตโป
สาธุ
สาธุสาธุเด้อ
ระโยโตทันนิปะคาคาสยิโอโตเตนิยังโปคาคาสาจีอาเตาเตเนเนนะโปเตเตโกระโยโปเสเก้าแปดสี่
เอาไปเอาบุญน้ำกันเอาวาสนาน้ำกันเฮา
ส
โอ้สา
สาธุ
าธุ
ธุ
เก้าแปดสี่บันได
กักแล้วกักแล้ว
เอาแกล้งแล้วแกล้งแล้วปู่แกล้ง
อืม
อืม
แล้วบัด
เอาครับนี่กับ เอฟ ซี นะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้พามาขอโชคขอลาภที่อ่า สถานที่อันยามคืนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็เฮาก็ได้ฟังให้ชัดเจนไปเลยนะครับเด้อ ฟังชัดเจนเนาะครับเนาะฟังชัดเจนแล้วก็สิย้ำอีกทีนึงครับเด้อเก้าแปดสี่นะครับเด้อเก้าแปดสี่ อ่าเก้าแปดสี่นะครับเนาะ ก็ได้ฟังได้ยินกันทุกคนแล้วเนาะครับเนาะเอา เอฟ ซี ทุกท่านก็ เห็นชัดบ่ครับ ตัวเลข
ค่ะพี่น้อง
อ่า
ลองมึงเด
ป้องไป
หลังจาก
้ออาจารย์ทองใสมาทั้งนี้
เก้าแปดสี่ค่ะปู
อืม
ทั้งเทือ
ดำเพิ่นสิให้สามงวด
เพิ่นสิบ่
อ่าคนก็
ติดๆเพิ่น
ใจดีอยู่
สิให้สาม
สิได้ไป
บ่ปู่ดำ
งวดติดนะครับเด้อ
อยู่นำปูนาคแล้วค่ะเอฟ
เอฟซีเอาไปนะครับเด้อเก้าแปดสี่
ซี เด้อค่ะเพิ่น ว่าเบื่อในการฆ่าคนแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะเบื่อในการฆ่าคนเบื่อ
อย่าลืมนะครับเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ อยากฆ่าคนเพิ่นบ่อยากกันทำบาปทำกรรม
อยากเข้า เห็นปฏิบัติธรรมเห็นปูนาคเพิ่นปฏิบัติธรรมอยากไปอยู่นำเด้อว่าซั่นค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เพิ่นให้มาให้สามงวดติดกันนะครับเด้อสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะ เป็นอันว่าเฮาเข้ามา
ถ้าได้สามโตตรงๆสามงวดนี่
อ่าได้อยู่ อ่าใน
ปั้นรูปปั้น
โอ้
ในป่าในดงครับเนาะ
ให้พ่อเด้อเด้อเพิ่นว่า
เอาสำหรับ
เอาไว้คือไปในป่าอันมืดมิดนะครับเนาะจะสี
ยืนอย่างสง่าผ่าเผยดำ
นี่ก็ขอฝากกดไลค์กด
เอาไปทางไหนมันมืดครับ
ที่ค่ะ
แชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้ง
เพราะมันเป็นป่าเป็นหยังเนาะครับเนาะ
เนาะค่ะที่
เตือนนะครับเออโปรดใช้
แต่เพื่อนตัวนี้เพิ่นบอกว่า
จะ
วิจารณญาณในการรับชม
เพิ่นให้มาเก้าแปดสี่นะครับ
สามงวดติดๆแอด
นะครับ
เด้อขอย้ำนะครับเก้าแปด
ก็สิไปขออนุญาต
เอาก็
สี่
ปู่อยู่ดอกค่ะ
คือเก้าแปดสี่เด้อครับเด้อ
เอาไปเลยครับเอาไปเลยนะครับเนาะเก้า
ว่าเพิ่
เอฟซีทุก
แปดสี่
นอยากไปปฏิบัติ
ท่านครับ
อย่าลืมนะครับเลย
ธรรมนำปู่
เอา
เอฟซี
นาคเนาะค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ
ที่
กระดิ่งให้อาจารย์ทองใสพารวยแปด
ไปจัดไป หา ลอตเตอรี่มีอยู่ไสนะครับเนาะก็จับมาเอาไว้ก่อน
อาจารย์ทองใสพารวยนะครับ
ที่ได้มาสั่ง
ประมาณ
เอาสำหรับที่นี้ขอให้
อ่า ที่
ห้าร้อย
ถาว่าได้สามงวดที่
ซีทุกท่าน
ห้าร้อยเมตรหรือหกร้อย
ติดกันเนาะครับเนาะค่อยสิสร้าง
โชคดีนอน
เมตรนี่แหละ
ถาบ่ได้สามงวด
หลับฝันดีมีโชคมีชัยไปด้วยกันนะครับ
กะสิบ่สร้าง นะครับเนาะกะสิบ่เฮ็ด
สวดมนต์
นะครับเนาะอ่าอันนี้คือเพิ่นรับปากว่าสิให้
เก้าแปดสี่นะครับเก้าแปดสี่อย่าลืมนะครับ
ตามนั้นนะครับเด้อ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
เอาเอฟซีเข้ามากะ อ่ากด